สวัสดีครับ ก็ชื่อเล่นชื่อโอ๊คนะครับ ชื่อจริงชื่อเศรษฐวุฒิโรจนาวิพาสก็ตอนนี้เรียนสาขาอยู่เป็น Master of Science in Data Science ก็มาจากมหาวิทยาลัย
อืม
University of Bath
ทำไมตอนนั้นถึงได้เลือกเรียนสาขานี้อะคะน้องโอ๊ค
จริงๆผมเลือกเรียนสาขาเนี่ยมันเริ่มมาจากผมมีความชื่นชอบนะครับในเรื่องของเรื่อง optimization optimization เนี่ยมันก็เป็นศาสตร์หนึ่งนะที่มันเป็นเกี่ยวกับรวมพวก มันจะควบรวมว่ากันกับ stat ภาคที่ผมเรียนเป็น industrial engineer โดย industrial engineer เนี่ยมันก็จะมีเรียนเรื่อง math กับ stat ค่อนข้างสูงอยู่แล้ว ก็มีผนวกกับเรียนพวกเรื่อง coding ด้วยเออเราเริ่มจากความชื่นชอบของเราเอง มาจากสองศาสตร์ด้วยกันไม่ว่า math stat แล้วก็คอมพิวเตอร์ ในส่วนนี้ผมมองว่าสามศาสตร์เนี้ยเมื่อรวมกันแล้วเหมาะกับ ภาควิชาของ Data Science ก็เลยเลือกตัดสินใจเลือกเรียน Data Science
แล้วมีปัญหาในการเรียนไหมอะคะเพราะว่าเหมือนเราไม่ได้จบทางด้าน Data Science มาโดยตรงอย่างเงี้ยค่ะ
เอ่อไม่มีนะครับมีคนแต่คิดว่าแบบ Data Science บางคนกลัวคนกลัวที่ว่าแบบอุ้ยกลัว coding หรืออะไรผมมองว่า coding หรืออะไรมัน coding มันเป็น tool จริงๆมันเป็น tool อย่างหนึ่งเพื่อให้แบบคอมพิวเตอร์มันสามารถคำนวณคิดอะไรออกมาให้ให้เราแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันสิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องมีความเข้าใจในเรื่อง math กับ stat ค่อนข้างที่จะดีผมเลยมองว่าเอ่อถ้าสมมติว่าเรามีพื้นฐานด้านเรื่องเรื่องเรื่อง math และ stat เราจะไม่มีปัญหาแต่ถ้าสมมุติว่าเราเราไม่ชอบไม่ไม่ถนัดอาจจะมีความ suffer ระหว่างเรียนหรืออะไรมองว่าก็อาจจะไม่ไม่เหมาะถ้าสมมติมองว่าเราชอบชื่นชอบ math มันจริงๆหรือ stat เพราะว่าจริงๆแล้วเราไปเรียนความยากจริงๆมันอยู่ที่ความเข้าใจในในศาสตร์ของมัน coding หรืออะไรเงี้ยก็ตามคือผมมองว่ามันเป็น coding มันเป็นทักษะมันเป็นเรื่องของ logic มันเป็นเรื่องยิ่งถ้าสมมติว่าคุณฝึกเยอะทักษะนี้คุณก็จะดีมากขึ้นมันเป็นเกี่ยวกับการที่จะสามารถจะเรียนรู้ไปได้เพื่อนผมบางคนหรืออะไรเงี้ยไม่ได้เรียน
อือฮึ
coding มาก่อนแบบไม่ได้ประสบการณ์เรื่อง coding มาก่อนแต่ว่าก็สามารถเรียนได้ดีเพราะว่ามีความชื่นชอบหรือสามารถเข้าใจได้ทางหรืออะไรเงี้ย
แล้วน้องโอ๊คจบมาจบ Data Science มานี่ตั้งใจว่าจะทำงานเกี่ยวกับด้านไหนอะคะเออหมายถึงว่าประกอบอาชีพเป็นอะไรได้บ้างเอ่ยที่จบ Data
ก็คือคือจริงๆแล้วครับ Data Science ครับมันก็จะมีของแต่ละมหาลัยแต่แตกต่างกันโมดูลจะแตกต่างกันมากขึ้นอยู่กับมหาลัยนั้นๆจะเน้นที่เรื่องอะไรบ้างซึ่งจริงๆแล้วถ้าสมมติพูดรวมโดยทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยอะไรนะซึ่งจบมาก็จะเป็น Data Scientist เป็น Machine Learning Engineer บางบางมหาลัยก็จะสอน Data Engineer ส่วนทาง University of Bath จะเน้นเรื่องเป็น
อือฮึ
Data Scientist แล้วก็ Machine Learning โดยที่จะเน้นทาง Machine Learning Engineer เป็นหลักด้านนี้ครับมันสามารถที่จะไปประยุกต์ใช้กับ
สาขาอื่น
ใน บางทีเนี่ยก็จะไปผนวกรวมกับในส่วนที่เป็น finance ก็บางทีก็จะไปรวมกับ marketing ก็คือจะเป็น marketing แบบเชิง quantitative ต้องมีการอ่ามีการสร้างโมเดลแบบจำลองยังมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นศาสตร์ที่มันค่อนข้างที่ใหญ่ๆในด้าน data science เนี่ยมันเป็นแบบครอบคลุมแต่ถามว่าที่จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะเอาศาสตร์ทางด้านนี้ไปประยุกต์กับเรื่องอะไรได้บ้างมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเรามีความสนใจทางด้านไหนเป็นพิเศษ
อืมโอเคแล้วคนจบด้านนี้มาเงินเดือนเขาปังกันไหมคะ
ผมว่าถ้าพูดถึงเรื่องเงินเดือนมันก็มันค่อนข้าง vary เพื่อนๆหลายคนผมก็ได้งานแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นที่อังกฤษหรือที่ไทย ก็เลยคิดว่าจริงๆงานกับเรื่องเงินเดือนว่าในสมัครอันนี้มันเป็นเรื่องที่ไม่ต้องกังวลมากนะครับกังวลจริงๆคือแบบบางทีหลายๆคนนะครับอาจจะมาเรียนอันนี้เพราะว่ามันยังเป็นเทรนด์อยู่ก็บางทีแบบมีคำพูดที่ว่าแบบเงินเดือนมันแรงหรืออะไรเงี้ยครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมมองว่าอยากให้มองถึงเรื่องความสนใจศาสตร์นี้มากกว่าเพราะว่าหลายๆคนบางทีมาเรียนแล้วอาจจะรู้สึก
อืม
suffer เพราะว่าสุดท้ายแล้วอาจจะไม่ได้ชอบมันมองว่ามันยากเรียนโดยเนื้อหาตัววิชามันมันใหญ่แต่มันลึกบางทีเราต้องอ่าน textbook อะมันต้องเราต้องใช้เวลาต้องทุ่มเทกับมันต้องอ่านเยอะจริงๆอะเรียนในคาบเรียนหรืออะไรครับบางทีเขาก็จริงๆเขากำหนดมาแค่ห้าสิบนาทีในโมดูลหนึ่งอาจจะเป็นห้าสิบนาทีแล้วก็เรียนอาทิตย์หนึ่งจะเรียนแค่สองคาบของวิชาโมดูลนั้นๆเท่านั้นนะครับอันนี้ไม่รวมแลบเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคือเราจะต้องไปอ่านเองด้วยในส่วนที่อ่านเองเนี่ยมันก็ต้องมี
อืม
textbook หรือว่าเป็นไฟล์ของ textbook นั้นเพื่อให้มันเข้าใจมันจริงๆไม่งั้นจะไม่สามารถที่จะ ทำ coursework ของวิชานั้นได้
อืมโอเคแล้วอย่างเอ่ออาจารย์ที่ปรึกษาค่ะเขาช่วย support เราช่วยเหลือเรามากน้อยแค่ไหนอะคะน้องโอ๊คอ่าฮะ
คือถ้าอาจารย์ในวิชานั้นๆนะครับมีอะไรถามเขาได้ตลอดพวกนี้เขาจะค่อนข้างที่จะ nice มากก็เขาดีใจที่เราถามผมพูดตรงๆภาษาอังกฤษผมก็ไม่ได้ดีมากขนาดแต่คือเขาพยายามที่จะเข้าใจเรา
อ่า
ไม่จำเป็นว่าแบบโอ้แบบต้องแบบพูดป๋อเขามองว่าเขาเป็นสิ่งที่เขาเข้าใจได้แล้วเขาพยายามที่จะตอบบางทีถ้าสมมติเราแบบเออเพิ่งเรียนเสร็จแล้วแบบไม่ get ว่ะแต่หลังจากนั้นเนี่ยเรารู้สึกว่าโอเคเราเริ่ม get แล้วเริ่มมีคำถามขึ้นมาเนี่ยเราก็สามารถที่จะยิงคำถามเข้าไปในแพลตฟอร์มของเขาได้นะครับพอดีที่มหาลัยเขาจะมีแพลตฟอร์มที่สามารถที่เรายิงคำถามแล้วก็จะมี ที เอ หรืออาจารย์นะครับเป็นวิชาวิชานั้นๆเนี่ยจะมาตอบเราให้เองที่จะเป็นอีกอันหนึ่งเรียกว่าเป็น personal tutor นักเรียนทุกคนนะครับจะมี personal tutor ของตัวเองโดยที่ personal tutor เนี่ยเขาก็จะให้การช่วยเหลือไม่ว่าเป็นเรื่องการเรียนเรื่องอะไรก็ตามในมหาวิทยาลัยเราสามารถที่จะคุยกับ personal tutor เราได้คนแรกแล้วเขาก็ให้การตอบรับเนี่ยค่อนข้างดีมากโดยอย่างเอ่อ personal tutor ของผมเนี่ยเมื่อมีปัญหาอะไรเนี่ยเมื่อผมอ่าแต่ไม่ใช่ปัญหาเรื่องการเรียนนะทักไปถามเขานะครับเขาก็จะให้คำตอบเขาก็บอกว่าเขาดีใจนะครับที่รักผมเนี่ยจะนึกถึงเขาเป็นคนแรกเป็นที่ปรึกษาในเรื่องปัญหาที่แบบเราอาจจะเกิดพบเจอในมหาลัยแต่ไม่ได้เกี่ยวกับปัญ่หาวิชาว่าเราเข้าใจหรือเปล่าแล้วก็สุดท้ายแล้วครับจะมีเป็น
อืม ใช อ่า อ่าฮะ
supervisor ดูแลเรื่อง dissertation ของผมเนี่ยก็โอเค เป็นอาจารย์ที่ดีนะครับเข้าถึงง่ายนะครับให้คำตอบที่ค่อนข้างที่จะตรงไปตรงมาผมว่าดีใจอย่างหนึ่งที่ว่าอาจารย์ supervisor ของผมเนี่ยคือผมก็อย่างที่บอกไปผมภาษาอังกฤษไม่ได้แบบดีขนาดนั้นเนี่ยผมก็คุยกับอาจารย์ผมตรงว่าเออมาจากฟังเขาไม่ทันหรือว่าเข้าใจผิดว่าอาจจะขออนุญาตถามซ้ำหรือแบบทวนคำถามเขาก็บอกว่าไม่มีปัญหาอาจารย์ผมไม่เคยที่จะมีการรู้สึกรำคาญหรือว่าเราถามบ่อยครั้งเกินไปเขาก็ยังจะให้คำตอบอาจจะเป็นคำศัพท์หรือประโยคที่เป็นกว่าเดิมค่อนข้างที่จะ happy กับเรื่องอาจารย์
แล้วน้องโอ๊คทำไมถึงได้เลือกมาเรียนที่ Bath อะคะ
จริงมาเรียนที่ Bath ว่าจริงๆดูจากโมดูลของค่อนข้างน่าสนใจว่าเป็นเน้นทางเรื่องของเรื่อง Machine Learning เป็นพิเศษบุคลากรอาจารย์มีประสบการณ์ทางด้านนี้มหาลัยเปิดหลักสูตร Data Science เนี่ยเป็นมหาลัยต้นๆในอังกฤษเป็นมหาลัยแรกๆที่เปิดสาย Data Science เนี่ยพวกวิชาโมดูลหรืออะไรครับก็มีการปรับเปลี่ยนตลอดเวลาทำให้ณตอนนี้แล้วครับมันค่อนข้างที่จะ stable แล้วก็เลยทำให้ว่าไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องหลักสูตรที่มหาลัยเราจัดไว้ให้
Facility ของมหาลัยอะค่ะ ดีไหมคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านการเรียนหรือว่าทางด้านแบบ สันทนาการด้านการพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Facility ในการเรียนก็มีห้องแลบให้ในการสำหรับทำพวกแลบ Machine Learning อยู่แล้วมี ที เอ ที่ provide ให้เราค่อนข้างที่จะเยอะอยู่แล้วในแต่ละโมดูลครับมีแลบอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเยอะมากเมื่อเรามีปัญหามี ที เอ หรืออะไรเขาจะคอย support เราตลอดเวลาแต่ก็คือต้องไปมหาก็ถามส่วนห้องสมุดห้องสมุดก็มีหนังสือที่หลากหลายอยู่ในตาม reading list ของ text lesson นั้นนะในเรื่องของพัฒนาการอย่างเช่นพวก sport gym ผมว่ามองว่าหลายมหาลัยอาจจะมีคล้ายๆกันอยู่แล้วก็เลยไม่มองว่าไม่ได้พิเศษ
แล้วตอนนี้น้องโอ๊คอยู่หอพักของมหาวิทยาลัยหรือว่าอยู่หอเอกชนนะคะ
อยู่เอกชนครับชื่อหอเจมเฮาคือเป็นหอที่ผมว่าหลายๆคนเนี่ยถ้าสมมติว่าไปเลือกที่จะไปเรียนบาสไทยหรือหลายๆคนจะรู้จักหอมองว่าเป็นหอที่น่าจะดีอันดับต้นๆของเมืองบาสเป็นหอที่สะอาดปลอดภัยนะครับ facility เนี่ยดีมากยิมหรืออะไรครับมันมีครบทุกอย่างเลยมี common room reading room ให้หมดแล้วก็ส่วนที่สำคัญเนี่ยคือหอเนี่ยครับมันติดกับร้านพวกที่เราจะไปซื้อของเข้าห้องอะไรอยู่ติดกันเลยเดินไปนิดเดียวครับประมาณห้านาทีก็ถึง ถ้าเปรียบเทียบกับหออื่นเนี่ยมันหออื่นมันจะต้องเดิน นานนิดนึงอะไรครับไอ้ร้านขายของอะไรครับมันมันเป็นร้านขายของที่ใหญ่ที่สุดใน
อือหือ
Bath แล้วมันอยู่ติดกับหอเราด้วยมันเลยทำให้แบบมันสบายแล้วก็การเดินทางไปมหาลัยมันค่อนข้างที่จะสะดวกสะดวกจริงๆแล้วครับมหาลัยมันเหมือนจะอยู่บนเขาอะครับคือเวลาเราจะไปเรียนเนี่ยเราต้องขึ้นรถบัสถ้าสมมติยกเว้นแต่บางคนนะครับได้หอมหาลัยจริงๆนะครับก็จะอยู่บนเขาอะครับมันก็จะไกลจากตัวเมืองแต่ก็คือแต่เดินทางจากตัวเมืองมาไปมหาลัยเนี่ยมันง่ายก็คือมีรถบัสให้ตลอดก็รถบัสก็ไม่แพงมากถ้าสมมติว่าเป็นช่วงเช้าๆอะครับที่แบบมีคนเยอะก็จะประมาณครึ่งชั่วโมงถ้าสมมติว่าแบบไม่ใช่
อืม
rush hour ก็จริงๆก็จะอยู่ประมาณยี่สิบนาที
แล้ว Bath อะค่ะถ้าที่พี่รู้มาเป็นเมืองท่องเที่ยวเนาะ
ครับใช่ใช่
น้องโอ๊คได้มีโอกาสไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวบ้างแล้วหรือยังอะคะ
จริงๆผมว่าสถานที่ในเมืองของบาสครับมันสวยหมดอะเพราะมันเป็นเมืองมรดกโลกมันเหมือนไปทางไหนมันก็สวยมันสามารถถ่ายรูปได้แล้วลงรูปมันก็คือมันจะดูสวยทุกมุมอะเพราะว่าทั้งเมืองเขาอะครับจะรักษาให้มันอยู่แบบ
โอเค
standard เดียวกันไม่มีตึกสูงเลยนะครับทุกตึกจะเป็นตึกประมาณชั้นถึงสองชั้นเท่านั้น
อ๋อ
แล้วคือเป็นสีครีมหมดทุกตึกจริงๆสถานที่ที่ไปครับอันนี้ผมว่ามันเหมือนแบบก็โรมันบาร์แล้วแบบผมเป็นเด็กบาร์อยู่แล้วหรืออะไรเงี้ยเข้าฟรี
อ๋อเข้าฟรีด้วย
เข้ากี่ครั้งก็ได้เพราะจริงๆผมอะเรียนหนักใช่ไม่ค่อยได้เที่ยวครับแต่คือจริงๆอะครับถ้าจะเที่ยวหรืออะไรมันก็มีเวลาก็คือมันก็มีหลายที่นะเดี๋ยวแล้วก็ผมว่าจริงๆอะเมืองบาร์อะครับมันดีตรงเนี้ยมันไม่ได้อยู่ไกลลอนดอนก็คือนั่งรถไฟประมาณกี่ชั่วโมงยี่สิบนาที
อืม
เมืองบาร์นะครับมันอยู่ใกล้บริสตอลด้วยแล้วบริสตอลมันก็ถือว่าเป็นเมืองใหญ่แล้วก็แบบถ้าสมมติว่าเราแบบเอออยากเที่ยวอยากพักผ่อนอยาก
อืม
feel good เหมือนเราตอนที่เราไปลอนดอนหรืออะไรเงี้ยอยากเปลี่ยนบรรยากาศจากเมืองบาร์เงี้ยก็นั่งรถบัสครับแล้วรถบัสตรงที่มันตรงข้ามกับหอข้ามถนนไปปุ๊บมันก็จะมีรถบัสมารับแล้วแล้วก็ไปละนั่งรถบัสประมาณสี่สิบนาทีก็ถึงละแล้วขากลับก็มาส่งหน้ามาส่งหน้าหอเหมือนเดิมแล้วก็ข้ามถนน
อืม อืม ดีจัง แล้วห่อเลย
สะดวก
อืมโอเคแล้วน้องโอ๊คมีร้านอาหารร้านไหนที่ประทับใจเป็นพิเศษไหมคะ
ผมว่าเยอะนะร้านอาหารในบาร์นี่อร่อยนะครับเนื่องจากเรียนหนักแล้วก็ผมอะไม่มีเวลาทำอาหารเอง <laughs> รู้สึกว่าแบบอาจจะเหนื่อยที่เราทำเสร็จต้องใช้เวลาต้องล้างทำนู่นทำนี่บางทีมันไม่มีเวลาจะสั่งอาหารเป็นเดลิใช้เดลิเวอรี่หรือบางทีก็เดินไปซื้อซึ่งอาหารนะครับอร่อยคือผมอะจะเป็นคนชอบกินพวกอาหารไทยอยู่แล้วแล้วก็จะติดใจอาหารพวกเอเชียหรืออะไรผมว่าร้านที่ไปกินบ่อยๆอะครับก็จะมีร้านชื่อร้าน Bath Noodle นะครับ Bath Noodle เขาก็จะเป็นขายมีข้าวหมูทอดเป็นข้าวมีซุปมีเป็นก๋วยเตี๋ยวมี เป็นเป็ดย่างเป็ดกรอบอะไรเงี้ยครับแต่ถ้าเป็นร้านอาหารไทยมันเป็นชามไทยไทยคุณมันจะเยอะแล้วคือผมมองว่าร้านอาหารไทยในเมืองเนี้ยมันอร่อยผมมองว่าบางร้านเนี่ยถ้ามาเปิดในเมืองไทยก็อร่อยอ่ะร้านเขาก็จะมีเหมือนแบบก็คือไทยจริงๆอ่ะก็คือเป็นส้มตำกุ้งแช่น้ำปลาต้มแซ่บกระดูกอ่อนมีเล้งซึ่งเป็นอาหารที่แบบผมมองว่าสำหรับเด็กไทยอะถ้าเราคิดถึงบ้านว่าไปร้านพวกนี้มันช่วยเราได้นะเยียวยาเราได้ดีเลย
เยี่ยมเลย เลิศ อืมโอเค แล้วเท่าที่พี่รู้มาค่ะอย่างบาร์อะเอ่อค่าครองชีพมันค่อนข้างสูงเหมือนกันใช่ไหมเอ่ยแล้วก็
โอ้สูง สูง สูงเลยครับ
ค่ะอย่างเอ่อน้องโอ๊กอะค่ะ ซื้ออาหารข้างนอกทานด้วยอะไรเงี้ยเดือนหนึ่งนี่ใช้ประมาณเท่าไหร่อะค่ะ
ไม่นับค่าหอเดือนหนึ่งมีสามสิบวันนะครับสมมติว่าผมซื้ออยู่สองมื้อแล้วผมตีไปเลยอะมื้อละประมาณสิบสองปอนด์มันก็ประมาณยี่สิบสี่ ก็จะมีค่านู่นค่านี้อะผมตัดไปยี่สิบห้าถ้าสมมุติว่าผมตี rate หนึ่งปอนด์สี่สิบห้าบาทวันหนึ่งเนี่ยมันก็จะประมาณก็คือวันละพันก็เดือนหนึ่งก็คือสามหมื่นก็คือซื้อกินทุกวันนะครับแต่ถ้าจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับคนที่ทำอาหารเองอะหรือหรือมีเพื่อนทำด้วยกันกินด้วยกันผมว่ามันประหยัด มันประหยัดได้เยอะครับ
ถูกกว่านี้อีกใช่
ถูกกว่านี้เยอะครับจริงๆมันถูกกว่านี้เยอะมากครับเพราะว่าถ้าซื้อของพวกตามร้านของเขาอะครับก็ มันถูกจริงๆครับถ้าเทียบกับร้านอาหารแล้วอะครับมันถูกมากนะครับ
อืม
ถ้าแบบ manage เวลาได้แบบเยอะมากจริงๆมีเวลา มองว่าถ้าทำเอง
อือหือ
ถูกไม่แพงเกิน
แล้วน้องโอ๊คได้มีแบบคิดว่าจะทำงานพาร์ทไทม์บ้างไหมอะคะ
จริงๆอะครับน้องที่รู้จักกันหรือพี่ที่รู้จักที่เรียนในสาขาวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่ทำนะ แต่ผมไม่ได้ทำแล้วผมเรียนสองปริญญาโทด้วยผมเรียนที่ไทยด้วยแล้วเรียนที่
คือเรียนที่ไทยก็คือเราเรียนออนไลน์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นออนไลน์
แล้วท้ายนี้น้องโอ๊คมีอะไรอยากจะฝากถึงน้องๆที่กำลังดูมหาวิทยาลัย Bath ไว้ด้วยไหมคะ
ถ้ารวมๆทั้งหมดมองว่าเป็นเมืองที่อยู่แล้วมีความสุขก็ไม่วุ่นวายสงบก็วิวสวยก็เป็นเมืองที่ไม่ได้อยู่ไกลลอนดอนเกินไปก็มีสถานที่เที่ยวเยอะ
อือหือ
facility เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยแล้วผมมองว่าไม่ว่าจะยังไงก็ตาม
อืม
เรื่องความปลอดภัยสิ่งที่ต้องคำนึงถึงมากที่สุดก็เมือง Bath ตั้งแต่ผมอยู่มาเนี่ยไม่เคยมีเรื่องที่แบบเป็นอันตรายต่อตัวผมเลยเอ่อมหาลัย Bath เป็นมหาลัยที่ ดีนะแล้วก็เป็นมหาลัยที่เป็นที่รู้จักนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งที่ในอังกฤษเองหรือว่าในที่ประเทศไทยเราเองผมเลยมองว่าถ้าสำหรับใครที่อยากมีความสนใจนะครับมาเรียน Bath เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจครับ
อืมโอเคได้ค่ะงั้นวันนี้ขอบคุณน้องโอ๊คมากเลยนะคะที่มาแชร์ประสบการณ์การเรียนต่อที่ Bath นะคะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ